นี่มีการเอาเหล็กลงของร้านขายของเก่านะครับ อันนี้เหล็ก ทาง ทีมงานผมเอามา ครับนี่ครับการ ดูขึ้นไปแล้ว ครับ ครับ นี่ ขึ้นไปเรียบร้อย วันนี้ก็เป็นรถ ของ SK ครับ ก็ เอาแล้วเอามากับ ไอ้เขียวตัวแรงครับ นี่ครับ นี่ครับไอ้เขียวตัวแรงของอูครับตัวนี้ นี่ แล้วมาเจอกับไอ้เขียวตัวแรงเหมือนกัน <laughs> ครับ เขียวเจอเขียวนะครับตอนนี้ ก็ได้ครับการดูด โอ้ ครับ เจอเหล็กแล้ว ของแท้เอาไปแล้ว นี่ก็ได้เพิ่งมาถ่ายนะครับ ลืมถ่าย นี่ ดูคนขับก่อนนะครับ
ดู
ดู เอ้าเทียบไม่เป็นไรของมึง เล็กยังบอก <laughs> นี่ครับเดี๋ยว ตอนนั้น
มา
ไม่ดูดไหม
อ๋อไอ้เราเนี่ย
อ๋อทูนก็ใช้กด เขากลัวนี่ เนี่ย ถ้าอยู่แบบ ริมขอบนะครับ เขาจะไม่ให้จะไม่ดูดครับเพราะกลัวจะถูกกระจกนะครับ ได้เจอ นี่ก็ ก่อน ปิดร้านนะครับให้ทีมงานไป เที่ยวนะครับก็ได้เคลียร์อู่ขายเศษเหล็กแล้วครับตอนนี้ ขายเศษเหล็กกินแล้วครับ อ้าว มาแล้ว เลยขายเสร็จกินกันเลย ครับ โอ้ขึ้นครับขึ้นครับ ว้า วาดเสร็จ เวลาเที่ยว นะครับถ้า ร้านเขาก็จะเคลียร์ให้นะครับ สะอาดดีครับ เก็บก็เก็บ โอ้ยังมีอีกเหรอ จะได้ ขายไปอีก ปั๊บปั๊บปั๊บ
อู้ด่ารถ ด่ารถอยู่
ครับ
นั่น
ว้า โอ้ย โอเค วาดลงไปเลย เท่านั้นโล ปีเนี้ย เอา ลงไปเลย ไม่มีไม้กวาดเนาะ
ไม่กวาดปะ แม่ไม่กวาด
โอเค
ผู้ใด หามเลย
ไหน ฮะ
ไปผู้ใด
เออหามเอ้ยไม่รู้จัก
ผู้ใด
เออ พอ พอละ พอ ฮะ พอ ฮะ วะ พอมาแล้วมาลูกเอาขึ้นลูก เออเอาวะ อ้าวมาเบิดซ้ำ วางมือได้วางมือได้ ฮะ
โอ้ยบ่ต้องบ่ต้อง เดี๋ยวพี่เล่นก็ได้
<laughs> เขาปิดก่อนจึงได้ขายได้วันนี้ มีการเคลียร์นะครับ หมดจดเลยครับ โอ้ย โดยพี่ยักษ์นะครับ ใช้ อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ สารแม่เหล็ก ตัวแรงนะครับ ดูก่อนสตาร์ททีเดียวก็ติดนะครับ นี่ ธรรมดานะครับ รถคันนี้ไม่ขายนะครับ เขาให้มาแล้ว3.5 ล้านนะ <laughs> โอเคครับ เข้าไปตาช่างต่อ